เคยสงสัยกันไหมครับ ว่าอะไรคือสาเหตุที่แท้จริงของการสั่นสะเทือนใต้ผืนโลก วันนี้เราจะมาเปิดตำนานสุดหลอนเกี่ยวกับสัตว์ร้ายใต้พิภพที่ถูกกล่าวขานว่าเป็นผู้ก่อให้เกิดแผ่นดินไหว เตรียมตัวให้พร้อม เพราะเรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้ เราจะพาคุณไปสำรวจความเชื่อโบราณที่เชื่อมโยงกับวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ และไขปริศนาของแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ที่มันอาจจะเกิดซ้ำอีกในอนาคตก็ได้ แต่ก่อนจะไปชมกัน วันนี้พี่เคก็มีคอลเลกชันตุ๊กตามาใหม่จาก Poppy Playtime 4 อย่าง Huggy Wuggy และ Kissy Missy และนี่เลยโดอี้หุ่นของเล่นดินน้ำมันน่ารักเชียว เปียโนซอรัส ไดโนเสาร์พันธุ์ผสมสีเขียวคอยาว และ SCP-173 รูปปั้นมรณะ ซึ่งทั้งหมดนี้ทุกคนก็สามารถสนับสนุนช่อง OKyouLIKEs ได้ โดยการสั่งสินค้าจากแท็กตะกร้า ขอบคุณครับ เรามาทำความรู้จักกับปลาอานนท์สัตว์ร้ายในตำนานพื้นบ้านของไทย ที่ว่ากันว่ามันได้แบกโลกทั้งใบเอาไว้บนหัว มันจะขดตัวอยู่ใต้โลก ซึ่งถ้าหากปลาอานนท์ได้ขยับตัวเมื่อไหร่ โลกก็จะสั่นสะเทือนจนเกิดเป็นแผ่นดินไหว โดยตำนานนี้ยังคล้ายคลึงกับความเชื่อในศาสนาฮินดู ที่บอกว่าโลกตั้งอยู่บนหลังของพญานาคที่ชื่อ พระยาอนันตนาคราช ซึ่งเป็นพญานาคผู้ยิ่งใหญ่เหนือพญานาคทั้งปวง ทั้งในนครบาดาลและเกษียรสมุทร พระยาอนันตนาคราชมีฤทธิเดชอำนาจในการพ่นไฟทำลายล้างสิ่งชั่วร้าย และเมื่อพระยาอนันตนาคราชขยับตัวก็จะทำให้เกิดแผ่นดินไหวเช่นเดียวกัน ซึ่งความเชื่อเรื่องปลาอานนท์นั้นก็อาจเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความกลัวและความไม่เข้าใจในธรรมชาติของผู้คนในสมัยโบราณนั่นเอง จากตำนานในอดีต ตอนนี้ก็ข้ามเวลามายังโลกยุคปัจจุบัน โดยหลายครั้งที่มีรายงานการพบกับปลาออร์ฟิชหรือปลาพญานาคโผล่ขึ้นมาใกล้ชายฝั่งก่อนที่จะเกิดแผ่นดินไหวเพียงไม่นาน และแม้ว่านักวิทยาศาสตร์จะยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าปลาออร์ฟิชจะมีผลเชื่อมโยงกับการเกิดแผ่นดินไหวได้จริงหรือไม่ แต่การปรากฏตัวของพวกมันก็มักจะสร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คนเสมอ เพราะมันก็อาจเป็นลางบอกเหตุร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้นก็เป็นได้ หรืออย่างที่ผ่านมาเมื่อเร็วๆนี้กับปลา Anglerfish หรือปลาตกเบ็ดที่มีคนบอกว่ามันว่ายน้ำขึ้นมาเพื่ออยากเห็นดวงอาทิตย์จนเกิดเป็นกระแสดราม่านี่หรือเปล่าที่เรียกว่าเป็นสัญญาณเตือนจากธรรมชาติว่าโลกใต้พิภพนั้นมันกำลังจะเกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่ เคยเห็นกันเปล่าแบบนี้ Gyro Spinner UFO จานบินของเล่นสุดฮิตมาแรงจะเล่นแบบโยนรับมือเดียวก็ได้ หรือจะเอาแบบโยนสลับมือซ้ายขวา แต่ถ้าจะเอาแบบเท่ๆก็ต้องเล่นแบบบูมเมอแรงแค่โยนเฉียงๆไปข้างบนเดี๋ยวมันก็บินวนกลับมาเองว้าวเล่นสนุกเล่นเพลินดีจังถ้าอยากเล่นบ้างก็กดสั่งได้นะที่แท็กตะกร้าเลย และที่ประเทศญี่ปุ่นก็ยังมีตำนานเกี่ยวกับปลาดุกยักษ์ที่อาศัยอยู่ใต้ดินที่ชื่อโอนามาสุซึ่งโดยปกติแล้วโอนามาสุจะชอบอยู่อย่างเงียบสงบแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเกิดอาการตื่นเต้นหรือถูกรบกวนมันก็จะทำการฟาดตัวไปมาเพื่อป้องกันตัวและแรงฟาดของมันก็มีกำลังมหาศาลถึงขนาดที่ทำให้เกิดการเขย่าโลกทั้งใบและเกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรงในบริเวณพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับที่อยู่อาศัยของพวกมันซึ่งนี่ก็คือตำนานของคนญี่ปุ่นในสมัยก่อนแต่เมื่อมนุษย์ได้ลองนำปลาดุกมาศึกษาดูในทางวิทยาศาสตร์แล้วก็พบว่าพวกมันมีความรู้สึกที่ไวต่อกระแสไฟฟ้าเป็นอย่างมากจนทำให้พวกมันเกิดการเคลื่อนไหวอย่างมีนัยสำคัญทุกครั้งก่อนที่จะเกิดแผ่นดินไหวซึ่งเรื่องนี้ได้พิสูจน์ว่าบางครั้งความเชื่อเรื่องตำนานก็อาจมีอะไรซ่อนอยู่มากกว่าที่เราเห็นก็ได้ ที่ผ่านมาเรื่องแผ่นดินไหวกับคนไทยนั้นดูเหมือนจะเป็นเรื่องไกลตัวคงจะมีน้อยคนมากที่จะให้ความสนใจแต่วันนี้ดูเหมือนว่าทุกอย่างมันกำลังจะเปลี่ยนไปแล้ว 28 มีนาคม 2568 สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็ได้เกิดขึ้นเมื่อเวลา 13:20 น.แผ่นดินไหวขนาด 8.2 ริกเตอร์ที่มีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองมัณฑะเลย์ประเทศเมียนมาอันเนื่องมาจากรอยเลื่อนของเปลือกโลกที่มีชื่อว่าสกายมันได้ส่งแรงสั่นสะเทือนมาถึงประเทศไทยในหลายพื้นที่สร้างความเสียหายรุนแรงให้กับอาคารสูงๆต้องสั่นคลอน รวมถึงตึกสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินที่กำลังสร้างอยู่มีความสูง 30 ชั้น ต้องพังทลายหลงเหลือให้เห็นเป็นฝุ่นผงปลิวฟุ้งอยู่ทั่วบริเวณ ประชาชนนับร้อยนับพันต้องวิ่งหนีกันชุลมุนวุ่นวาย เรียกได้ว่าเหตุการณ์นี้คือครั้งแรกที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศต้องตื่นตัวกับเรื่องแผ่นดินไหวกันเลยทีเดียว และไม่ว่าตำนานเรื่องปลาอานนท์ปลาออร์ฟิชและปลาดุกยักษ์โอนามาสุจะเป็นเพียงเรื่องเล่าขานแต่มันก็ถือเป็นสิ่งเตือนใจที่ทำให้เราต้องตระหนักถึงพลังอันมหาศาลของธรรมชาติและความไม่แน่นอนของโลกที่เราอาศัยอยู่ดังนั้นสิ่งที่ทำได้นับตั้งแต่วันนี้ก็คือเราควรศึกษาเรียนรู้และทำความเข้าใจเกี่ยวกับแผ่นดินไหวให้มากขึ้นติดตามข่าวสารและเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินและสร้างจิตสำนึกให้กับสังคมเพื่อลดความเสี่ยงและความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นจากภัยพิบัติทางธรรมชาติเพราะตอนนี้เราได้อยู่ในยุคที่มีวิวัฒนาการก้าวหน้าเราไม่ได้อยู่ในยุคอดีตอีกต่อไปแล้วที่จะต้องคอยหาเรื่องเล่าต่างๆทางความเชื่อเพื่อนำมาอธิบายให้กับผู้คนที่เขายังไม่รู้และไม่เข้าใจจริงไหมล่ะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดในคลิปนี้ซึ่งหวังว่าทุกคนก็คงจะได้ทั้งสนุกได้ทั้งความรู้ไปพร้อมๆกันนะ แล้วพบกันใหม่กับเรื่องราวดีๆเช่นนี้อีกที่ช่อง OKyouLIKEs ส่วนวันนี้คงต้องลาไปก่อนบ๊ายบายครับ ผ่านมานครนายกก็อย่าลืมแวะร้านครัวบ้านเคคาเฟ่ยูไลค์นะครับกับเมนูอาหารเครื่องดื่มหลากหลายชนิดที่มีไว้ต้อนรับเลยแล้วพบกันขอบคุณมากครับ